กราบ นมัสการท่านสมณะทุกรูปครับ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงครับ กราบคารวะครูรุทุกท่านครับ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ครับวันนี้ผมขอโอกาสส่งการบ้าน เรื่อง ล้างความอยากเรื่องขนมครับ ครับช่วงนี้ก็รู้สึกผมจะ มีการได้เจอกับ ขนม บ่อยมากเลยครับ ก็ ดู จากที่บ้านนะครับ คือ คนที่บ้าน เขาก็ซื้อขนมมาแล้วก็ เขาก็จะเผื่อเราด้วยครับ บางทีเราออกไปข้างนอกเขาก็รู้ว่าเราไม่ได้ทานขนมที่ แบบไหนครับอย่างเช่นขนมกรุบกรอบเป็น ห่ออะไรงี้เราก็ไม่ทานเราจะทานขนมสดนี้ เขาก็ซื้อมาเผื่อ เป็นประจำครับ และทีนี้ มันก็ มาดูแล้วที่บ้านตอนนี้มันมี ขนมเยอะครับ หลายอย่างที่ไม่ได้กิน แล้วผมก็ไปเห็นมันแล้วก็ ล้างมันอยู่ประจำครับเรื่องขนมแล้วทีนี้ ก็ไป สำรวจดู ในตู้เย็นอะไรอย่างนี้ครับมันก็มีขนมเยอะ แล้วที่ ตอนนั้นก็ ตอนที่ไปเจอขนม ก็ดูอาการของตัวเองครับว่าโอ้ไม่ได้ ความอยากกิน ไม่ได้มีเท่าเดิมครับ เปรียบเทียบ ความต่างแต่เมื่อก่อน นี่มันจะมีทั้งตัว เสียดาย แล้วก็ตัว เห็นใจเขาที่ซื้อมาเผื่อเราเราก็ต้องกินอะไรครับ แต่ว่าเป้าหมายเราก็คือ เราไม่อยากได้สุข ที่ต้องกินขนมแล้ว พอเราไปเจอในขนมตู้เย็นโอ้มันตั้งหลายอย่าง3อย่าง4อย่าง5อย่าง มีทั้ง อย่างเช่น ขนมปังคุกกี้ขนมทอดอะไรครับ ที่ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ คนที่บ้านเขาคงหวังดีเขาก็คงซื้อให้เรากิน พอทีนี้เราได้เห็นแล้วว่าโอ้ กิเลสลดลงได้จริงแล้ว เราไม่ดูดเท่าเดิมนี้ครับเมื่อก่อนถ้าไปเห็นมันจะมีทั้งตัวเสียดายบ้าง เขาซื้อมาให้เรากินบ้างเราก็คิดว่ามันเป็นน้ำใจของเขาต้องกินทีนี้ เห็นหลายอย่างก็เลยต้องเคลียร์แล้วครับเคลียร์จะเอาไปทิ้งนะครับคิดว่า มันก็ไม่มีคนกินแล้วถ้าจะเอาไปแบ่งปันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของที่แกะที่เปิดแล้วบางทีเขากิน1ชิ้น2ชิ้น แล้วเหลือนั้นเขาก็ให้เราอย่างนี้ พอจะเอาไปทิ้ง ก็มีกิเลสมาใหม่ว่า กิเลสมันก็ว่าเรานะครับว่าเหมือนว่า เป็นตัวยึดดีครับไปทิ้งมันก็ยังมีตัวเสียดายอยู่เราก็เลยบอกนะไม่ใช่ที่ไปทิ้งนี่คือเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่น เราก็เอาไปทำปุ๋ยให้สัตว์ให้หรืออะไรที่เขายังใช้ประโยชน์ได้แหละกิน มันจึงยอมครับ ก็ เห็นว่าตัวเอง กิเลสเบาบางลงไปเยอะครับเรื่องขนมก็คือเรา ล้างสุขทุกข์ของเรื่องขนมคือเราไม่อยากได้สุขที่ว่า สุขหลอกสุขลวงที่มันไม่มีจริงครับ พอสัมผัสขนมที่ไรก็รู้แค่ว่าพอมันเป็นรสอย่างนี้มันหวานหวานมันอย่างนี้สัมผัสทีไรก็ มันไม่มีแล้วครับความอร่อยแต่ว่ามันยังมีแค่ว่าอยากกินแค่ได้สมใจเฉยๆแค่สุขใจเล็กน้อย ก็เลย เห็นว่ามันลดลงแล้วไอ้เรื่องที่ไม่ได้อยากสุขใจ จากขนมนี้แล้วจางคลายลงไปเยอะแล้ว ครับ ก็ จะพยายามพัฒนาฝึกล้างปีกส่งการบ้านครูประมาณนี้ครับ ดูครับ
สาธุค่ะ เอ้าดีแล้วนะที่อ่านอาการออกว่ามันอยากกินขนมมันก็กินมานานแล้วด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
วันใดวันหนึ่งมันก็ตื่นขึ้นเอ๊ะ เรากินอะไรเนี่ยก็มันก็เกิดการ กินสงสัยกินมานานแล้วพิจารณามานานแล้วมั้งเนี่ยมันเริ่มสุกงอมถูกไหม
ถูกครับ
มันก็เลยเลิกอยากได้สุขขนมทุกตัวเปล่าที่กวาดออกอ่ะ
ครับเพราะว่าปกตินี่ถ้าเราไปเห็นใน ตู้เย็นอย่างนี้แม้มันจะอยู่หลายวันนี่เราก็จะใส่เข้าไปตัวเองแหละกินเข้าไป ด้วยเหตุผลอะไรหลายอย่างครับเสียดายบ้าง เห็นใจเขาบ้างอะไรอย่างนี้โอ้มันเป็นประโยชน์เราใช้เงินซื้อมาอะไรอย่างนี้ครับต่อไปนี่ก็คือไม่เอาแล้วไม่มีเหตุผลอย่างอื่นแล้วเพราะไม่มีสุขไม่อยากได้สุขตัวนี้แล้วครับ
อ้าวก็ดีแล้วค่ะมันคือความเจริญก้าวหน้าที่เพียรทำมานะคะ อยู่ดีๆมันไม่เป็นอย่างนี้หรอก มันคงเพียรกินมาแล้วก็เพียรพิจารณามาเรื่อยๆถูกไหม
ถูกครับใช่ครับ
มันก็เลยเริ่มจะสุกงอมอ้าวดีแล้วทำอย่างนี้แหละติดตามตอนต่อไปทำให้ยั่งยืนว่าไม่กินครั้งที่หนึ่ง ไม่กินครั้งที่สองไม่กินครั้งที่สามทำไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะเจริญก้าวหน้าขึ้นมาก็ดีแล้วค่ะ ส่วนคนอื่นเขาจะกิน ในครอบครัวมีภรรยากับมีลูก นะคะท่านจะกินก็ไม่ต้องไปห้ามท่านหรอกนะคะ ท่านก็มีหน้าที่ซื้อนะคะท่านจะกินเองหรือท่านจะซื้อมาเผื่ออาสมิตชัย ก็ไม่ต้องไปห้ามท่านหรอกมันเป็นน้ำจิตน้ำใจ ให้ห้ามตัวเอง นะคะปล่อยไว้เป็นผัสสะอย่างนั้นแหละ ปล่อยไว้เป็นผัสสะอย่างนั้นแล้วก็ห้ามตัวเองไปเรื่อยๆ จนกว่าจะล้างกิเลสหมดเกลี้ยง ค่อยว่ากันใหม่นะ
ครับครูครับ
ถ้าใครจะคุยด้วยหรือส่งกำลังใจเชิญเลยค่ะ
อนุโมทนาแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาสุมิชัยนะคะ สู้ๆค่ะ
อนุโมทนาและส่งกำลังใจ
อนุโมทนากับอาสุมิชัยค่ะ สู้ๆค่ะ
คุณป้าพาสุ
ส่งกำลังใจค่ะ
และเป็นกำลังใจอาสุมิชัยด้วยครับ
ส่งกำลังใจให้อาสุมิชัยจ้า
เก่งครับ
อนุโมทนากับอาสุมิชัยด้วยค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุเรื่องขนมไม่ใช่เรื่องง่าย นะคะไม่ใช่เรื่องง่ายติดตามตอนต่อไปนะคะทำได้มันก็ดีแล้วแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ